สวัสดีครับนี่สี่แยกบางนานะครับพบพอกับผมครับ เลาะทั่วไทยไปทั่วทีปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยหมักงิ้วออกแล้วได้พี่น้องเอ้ยจังนักสงกรานต์ในเป้ามังนุ่นใส่กันพดน้ำแล้วก็เป้ามังนุ่นแหละเนาะ เอาครับลง แยกบางนาเพิ่นมีสะพานต่างระดับให้ขึ้นนะครับ ลงมานี่ก็เข้าถนนสุขุมวิทแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าสิไปทางสุขุมวิท24ก่อนเนาะ แถวนี้แผ่นปูนหลายหลายพี่น้องเอ้ย ที่ตมก็เยอะนะครับโคตรสมหาปะคอดนะครับ อ่ะเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยกรุงเทพ ขากล้องก็เป็นไวๆพี่น้องเอ้ย วืบวาบวืบวาบ ครับถนนร่วมนะครับลงมากับรถเมล์กับหลายนะครับ แน่เลียนสองบ่ได้พี่น้องเอ้ยสองก็ถือจับล่ะ กฎหมายอยู่ในมือเพิ่นเนาะ ไปไปรถน้อยอีลาไป ใครนะครับบางคันเขาขับเขาก็มีมารยาทนะครับ โอ้ยรถส่งนักโทษห้ามึงเอ้ย ไปนะแม่งเฝ้าเถอะโอ้ย บ่ให้ไปก็เปิดวอพี่น้องเอ้ย ถ้าเปิดวอก็แม่นเพื่อนแหละบ่ลบก็มีความผิดแหละพี่น้องเอ้ยรถเมล์ก็มาเสียเนาะอยู่นี่เนาะ ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ บ่อยากเข้าใกล้บันไดดอกพี่น้องเอ้ยจับสิ <laughs> รถแอมแวนพร้อมตะข่ายนี่บ่มักบันไดเด้ <laughs> แอมแวนแบบแอร์เย็นๆรถเมล์ยังหลับได้เนาะพี่น้องเนาะ แอมแวนพร้อมตาข่ายน้ำหลังเข้ามาได้อมาจี้เบียดขวาพี่น้องเอ้ย มารยาทในการขับนะครับ แท็กซี่ฟ้าวคันฟ้าวคือบ่มาแต่ตี 3งึดไหล นะครับก็คอยไปนะพี่น้องรถมันติดครับ แต่บ่ติดอย่างติดไอ้เพิ่นรถเมล์นะครับ <laughs> รถเมล์รถยูเทิร์นแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ผู้ข้าก็จะได้เบียดเข้าเลนสองแล้วฮะเนี่ยพอวิทย์ เบียดออกไปไฟแดงตำรวจเขาจะออกมาห้าวคอสละ <laughs> น้องพี่น้องเอา เข้าไป จากนั้นก็รถกับเบียดกันพี่น้องอ้าวแล้วมาแต่ใส่นอนี่นอพี่น้องเอ้ย ตัวใดนอถือตัวใดมานอเท้าเอ้ยผิดผิดผิด เอ้ย ว่าธรรมดาครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มาแต่สายมาแต่ใส ยี่ดาดรถเมล์สาย25นะครับ ติดไฟแดงพี่น้องเอ้ย ยาวหลายกับญาติพี่น้องเบื่อพี่น้องเอ้ยนี่แหละยาวๆออกไปทางแยกเอกมัยทางนานาพุ่นละพี่น้องเอ้ยเส้นนี้แหละตรงไป ก็ง่ายจนพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยจนฮอด นี่มันคนละเส้นบ่เนาะ บรรทัดทองข้างสนามกีฬาไปพุ่นละพี่น้อง ไฟเขียวแล้วพี่น้องแถวอุดมสุขนะครับ แม่นบอกว่าผู้ข่าก็ไม่ได้มาดนละ วิทย์ไฟแดงมันแซงเนาะ ให้แซงแหน่ให้แซงนำแหน่พี่น้องเอ้ย รถเมล์สองคันก็เฮ็ดให้หมู่ติดพี่น้องเอ้ย ว่ารถประชาชนนะครับ ควันดำจับได้พี่น้องเอ้ย รถเมล์ควันดำมันนึกว่าสูงให้พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนะครับเสียงดังจังหน่อยท่อรถมัน พี่ผู้ข้าก็เลยตัดออกอีกมันก็เลยดังพี่น้องเอ้ย ดังกว่าเก่าอีก แต่ก่อนก็ว่าดังแล้วมาตอนนี้แห้งดังครับบ่แม่นคนดังแนวนั้นได้พี่น้องเอ้ย อันนี้มันดังย้อน เสียงดังนะครับ เข้าไส้กับพี่น้องเดี๋ยวตำรวจสิย่างมาจับกินเงินซื่อๆเลย <laughs> ยังหายากเนาะพี่น้องเนาะ งานการบรรยากาศกรุงเทพด้วยพี่น้องเด้อข้างบนนี่ก็เป็นที่เห็นใน ติดอยู่ในกล้องนะครับก็เป็น รถไฟฟ้านะครับ สาย มันก็เป็นไวๆด้วยพี่น้องคือเบิ่งอยู่ในน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำขากล้องครับ เพราะว่าผมติดใส่คอนโซลรถนะครับ ติดใส่คอนโซลตัวนึงติดใส่หลัง ปีเครื่องเสียงเนาะเครื่องเสียงเราไม่ได้เปิดเดี๋ยวพี่น้องเลย ดังไปเบิดยกเว้นแต่กับเครื่องเสียงยังวะ <laughs> เจอรถพดต้นไม้และขยันแม่ ขยันคักอยู่ดอก รถล่างถนนรถพดต้นไม้เนาะพี่น้อง ตามหน้าที่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ ก็เบิ่งแหน่ตีไฟอยู่ก็เบิ่งแหน่ขับรถเก่งก็ได้ จักอยู่ดอก เบิ่งไปพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ แซงแล้วก็ฟ้าเข้าได้ครับเขาสิด่าเมียพ่อได้ <laughs> โอ้ยแผ่นปูนอยู่ข้างในผู้ใดเข้าไปก็จมโอ้จมโอยพี่น้องที่ตมเครื่องขาเครื่องเข้า นะครับ มันก็รถก็บอกค่อยหลายนะครับวันเสาร์ วันธรรมดานี้โอ้ยทุกอัตราส่วนเลยพี่น้องเลย สถานีรถไฟฟ้านะครับทึงๆนี่ รถไฟฟ้าคือรถไฟฟ้าเพิ่น เฮ็ดมันก็ดีซอย ขนส่งมวลชนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดไว้เฮ็ดพัฒนาหลายเติบกับประเทศไทย หลายๆด้านนะครับ พัฒนาแต่อีกหลายด้านก็บ่พัฒนาได้พี่น้องเอ้ย อย่าเลี้ยวนะอย่าเลี้ยวไปทางอื่นนะ <laughs> โอ้ยไว้แน่มูลนิธิเอ้ย บัดเขาบอกให้ไปก็เปิดไฟไล่พี่น้องเอ้ยเปิดวอ เห็นว่าเป็นข้าวเป็นข้าวแบบแม่นอยู่ดอกผู้เพิ่นนั่น ต้องเข้าใจนะครับ ผู้ข้าบ่ได้ว่าหั่นนี่ดอกมันก็ บางทีก็เห็นใจเนาะพวกมูลนิธิเพิ่น บางทีก็คนเมาครับขวางหน้าเห็นบ่ที่เป็นข้าวเป็นข้าวเนาะพี่น้องเนาะมีโทษได้พี่น้องเอ้ย ถ้าไปขวางรถมูลนิธิรถส่งรถพยาบาลหั่นนี่ มีโทษติดคุกเลยพี่น้องเอ้ย ขับรถในกรุงเทพก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ช่วงมันเย็นได้นะครับ ช่วงเย็นมาได้ก็จัดไปพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับ ข้าเลาะทั่วไทยนี่อารมณ์ดีตลอดนะครับเข้าแล้วเข้าแล้วอย่าไปห้าวเป้งว่าซั่น ครับแม่นแม่นเมียว่างสั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วเด้อพ่อใหญ่เมียจนเอิ้นพ่อใหญ่เลยเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจากไหนแล้วมันเฒ่าเนาะ บ่แม่นว่าไอ้นั่นนะพี่น้องเอ้ยคนเฮาก็ต้องรู้ว่าวัยวุฒิเจ้าของเนาะพี่น้องตามสังขารแล้วพี่น้องเอ้ย ติดไฟแดงเอาอยู่เลนสองแล้วค่านี่เข้าไปก็สิได้เบียดเขาออกมาอีกเดี๋ยวเขาก็สิมาเว้าอีก บอกโอ้ยตื่นรปภพี่น้องนึกว่าตำรวจใส่เสื้อกั๊กยืนเซ้ยได้เพิ่น โอ้ยปวดเครื่อง อีหยังวะ มันสปริงบ่เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวสิแก้ขากล้องใหม่ มันเป็นไวๆนะ พอรถจอดเครื่องมันสิเดินมันก็บ่แม่นเดินเบา โอ้ยตายแล้วทานพนม รถสิลัดเข้าไปเส้น ห้วยน้ำไทยบ่ ไปพี่น้อง อันนี้คือสิแม่นรถขนเงินเนาะพี่น้องบ่แม่นหรอกคือรถห้องเย็นเนาะ <laughs> เลนซ้ายบางทีก็มีบัสเลนนะครับบัสเลนก็คือรถเมล์เพิ่นแล่นรถอื่นเข้าไปแล่นถึกจับได้พี่น้องเอ้ย 4 สุ่ม 5ได้ บ่มีดอกพ่อใหญ่เอ้ยสุ่ม 4 สุ่ม 5โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุ่ม 5 สุ่ม 6ว่าท่านแม่นแม่นสุ่ม 5 สุ่ม 6ข้างหน้านี่ก็พ้นจากนี้ไปก็สิเป็น สะพานพระโขนงนะครับ เข้าไปสามแยกห้วยน้ำไทยนะครับ ก็เว่าไปปานเจ้าของฮู้เนาะพี่น้อง <laughs> เว่าไปสลับพี่น้องเอ้ยเพิ่นพาเว่าก็เว่ากันไป เป็นได้หมู่พวกอยู่ทางบ้านโอ้ยคือสิสนุกสุขสำบายไปใส่รถบ่ติดรถลาบ่ติดเนาะ อันนี้บ่ได้นะครับผู้ค้าในขั้นรถบ่ติดนี่เสียเงินพี่น้องเลย ซ่อมนะ นะครับเว้าเด่นว่าหัวได้พี่น้องเด้อ วันเสาร์อย่าไปซีเรียสอย่าไปเคร่งเครียดนะครับ ทำชีวิตให้มีความสุขทุกๆวันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีแล้วนะครับ มันดูแลรักษาสุขภาพพี่น้องเลย โควิดโคไว้เอามีคงมีคอนอีหยังเพิ่นยังอยู่พี่น้องเลย รถยูเทิร์นอย่าไปใจดีหลายครับขับรถในกรุงเทพเนี่ยออกมาสิมาขวางเฮาคันลาดอยู่กับมีแล้วพี่น้องเลย ผู้ข้าบ่ให้แล้วรถนักเนาะ เบรกบ่อยู่บอกว่าเบรกบ่อยู่ เบรกอยู่ก็บ่อยากเบรกเลย บางทีเข้ามาแล้วก็แช่ได้พี่น้องเลย นึกว่าเบียร์ลีโอนึกว่าเบียร์นะแซ่แล่นเอื่อยเอื่อยขั้น บ่ได้คือเห็นใจว่าเฮาคนทำมาหากินเนาะ บ่แม่นได้ขับรถเก่งหรอกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้10 นาทีล่ะพี่น้องเลย เอา ไปเรื่อยๆสักก่อนเรื่อยๆสักก่อน เข้าไปทางในคือสิติดกว่านี้ข้าว่า มันติดนะรถเปลี่ยนเลนดุแล้วพี่น้องเข้าไปติดเบียดออกมาเนี่ยเอา ยึดเลนกลางผู้ข้าเนี่ย ยึดแล้วยึดแล้วยึดแล้วอย่าเด้ออย่าเด้อ เบนกับเบนได้พี่น้องเอ้ยขั้นมาบ่ถึกสิให้ทางตรงลบให้ทางโค้งบ่แม่นได้ ห่างกันหลายเนาะพี่น้องโอ้เจริญขึ้นหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ข้านี่ก็สิอาจขึ้นข้ามสะพานพระโขนงอย่างเดียวแหละ โอ้ละเข้าเอกมัยพุ่นละผ่านแยกกล้วยน้ำทองน้ำไทย ซ้ายมือนี่เป็นทางลัดออกมาจากถนนรถไฟสายเก่านะครับ เส้นทางในลัดจากกล้วยน้ำไทยออกมาเนาะ รถก็หลายนะครับบางคันก็ครับมีมารยาทดีนะครับรถน้อย บางคันก็ ส่วนน้อยเนาะส่วนน้อยที่ครับว่าบ่มีมารยาทนะครับ ไฟแดงนี่โอ้ยโทษทีครับ ลาดฟาดลาดฟาดภาษาย่อนะว่ามันไหลนะครับ ไฟแดงลาดฟาดอยู่ว่าสั้น <laughs> ภาษาย่อวันละคำพี่น้องเอ้ย คำสองคำครึ่งคำไปสั้นละ ข้ากันย่อ แท้ๆล่ะพี่น้องย่อเมืองสกลคักๆล่ะพี่น้องเอ้ย ย่อบ้านนอกนะครับบ่ได้อยู่ในเมืองนะครับ คันภาษาทางพี่น้องทางอีสานใต้กับสระเก้าเพิ่นบอกว่าเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ติดอยู่แถวก่อนสิ แยกอุดมสุขบางนาอะไรกับพี่น้อง ดับเพลิงพระโขนงนะครับอยู่ขวามือ แถวนี้อย่าไปถือใบสั่งเด้อพี่น้องเขาเสียบ่ถือไอ้ตามปกติเพิ่นให้7 มื้อเนาะ คิดดอกเบี้ยนึกว่าปล่อยเงินกู้เด้อพี่น้องเอ้ยบวกเพิ่มเนี่ย ผมเคยโดนแล้วครับ500นะครับเป็น800นะครับ2 อาทิตย์นะครับเพิ่มขึ้น300นะครับ แย่อยู่จังหวะผู้มือครับให้เบิ่งดีๆครับระมัดระวังตำรวจบ่ค่อยตั้งด่านนะครับกล้องเยอะกล้องเยอะ หลายหลีนะครับกล้อง ไป พาไป ทิศพาไป เห็นใจรถมันหนักแน่พี่น้องเอ้ย มาแต่ไสละทิศเลย ห่วย มาแต่พุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าเจ้าเป็นคนบ่แม่นคนลาว แม่นครับผม บ่แม่นคนลาวครับผม คนสกล เอาละครับ สิขึ้นสะพานพระโขนงนะครับ อย่าเบียดเข้ามาคักหลายทิศ เดี๋ยวกระจกบ่มีช่องนี้ บ่ได้ใจดีคือหน้าตาเด้ เว้าเล่นพี่น้อง เว้าเล่น คันสิคิดเป็นอีหลีก็ขอบคุณนะครับ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ข้ามสะพานพระโขนงเลยพี่น้องเอ้ย ลงไปกับสามแยกกล้วยน้ำไทนะครับ คันไปทางขวาก็ลัดออกไปคลองตันนะครับ ไปได้หลายทางเนาะพี่น้องเนาะ ทางเทิงกับรถไฟฟ้าแน่ รถทางด่วนแน่พี่น้องเอ้ย ยอมรับว่าหลายอยู่นะรถ เพราะว่าทางในมันเป็นที่ท่องเที่ยว เอ้ย เป็นที่บ่อนไฮโซเพิ่นมาหาอยู่หากินนะครับ กินข้าวอยู่บ้านบ่ได้ได้ซุมนี้ เฮ็ดกับข้าวบ่เป็น บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย คือผู้ข้าได้ จวดซอยจุ เอ้ย มื้ออื่นสิจัดเพิ่นอยู่ดอก คือมื้ออื่นนี่ จักจุจักใดเบิ่งกันนะ ผู้เดียวก็จักครึ่งโลเนาะพี่น้องเนาะ กินหลายบ่ได้ เงินบ่มี มีก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย ตรงไปเอกมัยพระราม 4 นะครับ ไปตัดออกพุ้นละพี่น้องเอ้ย ไล่หมากไม้ไปนี่ล่ะพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ยาวไปแล้วพี่น้องเอ้ย 10 กว่านาทีนะครับ ได้รับความขอบคุณจากผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ สวัสดีครับ